สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้รายการตำนานทันโลกจะพาท่านผู้ชมไปที่ศาลหลักเมือง ศาลหลักเมืองนั้นตั้งอยู่ที่ บริเวณใกล้กับกระทรวงกลาโหม หน้าวัดพระแก้วนะครับหรือเรียกอีกในหนึ่งก็คือสนามหลวงศาลหลักเมืองนั้น เป็นต้นกำเนิดแห่งการตั้งกรุงรัตนโกสินทร์ โดยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกรัชกาลที่หนึ่งได้โปรดเกล้าให้กระทำพิธียกเสาหลักเมือง วันที่ทำนั้นคือวัน อาทิตย์เดือนหก ขึ้นสิบค่ำตรงกับวันที่ยี่สิบเอ็ด เมษายนพุทธศักราชสองพันสามร้อยยี่สิบห้า เวลา หกนาฬิกาห้าสิบสี่นาที การฝังเสาหลักเมือง มีพิธีตองตามพระตำราที่เรียกว่า พระราชพิธีนครฐาน ใช้ไม้ชัยพฤกษ์ทำเป็นเสาหลักเมือง ประกับด้านนอกด้วยไม้แก่นจันทร์ที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางวัดที่โคนประมาณยี่สิบเก้าเซนติเมตร สูง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดนิ้ว กำหนดให้ความสูงของเสาหลักเมืองอยู่พ้นดิน ประมาณหนึ่งร้อยแปดนิ้ว แล้วก็ฝังลงในดินลึกเจ็ดสิบเก้านิ้ว มียอด รูปบัวตูมนะครับ สวมลงบน เสาหลัก ลงรักปิดทอง ลงภายในไว้เป็น ช่องสำหรับบรรจุดวงชะตาเมืองครับ ต่อมาในสมัย พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่โปรดเกล้าให้ขุด เสาหลักเมืองเดิมนั้นนะครับ และก็จัดสร้างเสาหลักเมืองขึ้นใหม่ทดแทนของเดิมที่ชำรุดไป เป็นแกนไม้สัก ประกับนอกด้วยไม้ชัยพฤกษ์หกแผ่นสูงอีก หนึ่งร้อยแปดนิ้วเช่นกัน ฐานเป็นแท่นกว้างเจ็ดสิบนิ้ว ยอดเสาทรงมัน ที่มีความสูงห้าเมตรและอัญเชิญหลักเมืองเดิมและหลักเมืองใหม่ ประดิษฐานในอาคารศาลหลักเมืองที่สร้างใหม่ มียอด พระปางก่ออิฐฉาบปูนขาว ได้แบบอย่าง จากศาลหลักเมืองกรุงศรีอยุธยาเมื่อ ปีพุทธศักราช ส องพันสามร้อยเก้าสิบห้า ครับ ท่านผู้ชมครับ วันนั้นลูกชายพาผมไป ไหว้ศาลหลักเมือง ลูกชายบอกว่า ปีหนึ่งหนึ่งเนี่ย เราควรรำลึกนึกถึงบรรพบุรุษของเรา ได้ตั้งถิ่นฐานให้เราได้อยู่อาศัยในปัจจุบันนี้ เสานี้เขาเรียกว่าเสาหลักเมือง หรือศาลหลักเมือง ประวัติต่างๆนั้นคงจะต้องให้ท่านผู้ชมได้หาดูนะครับ ว่ามีอะไรบ้างที่น่าสนใจ แต่ที่แน่ๆให้รู้ว่าคนไทยเหล่านั้นน่ะกว่าจะได้แผ่นดินนี้มาเนี่ย ต้องเสียเลือดเสียเนื้อ เสียชีวิต เพื่อจะได้ แผ่นดินนี้เอาไว้ สำหรับเป็นวันที่พวกเรายอมรับว่าวันสุดท้ายของชีวิตคือแผ่นดินไทย ท่านผู้ชมครับ นี่แหละครับผมได้ ลูกชายก็ได้เอาเครื่องสักการะบูชา มากมายเอาไป สักการะบูชาให้กับ บรรพบุรุษซึ่งเป็นจิตวิญญาณที่พวกเรานั้นน้อยนะครับที่จะมีโอกาสที่จะได้ทำกันส่วนใหญ่คนเราก็จะลืมไป ประวัติศาสตร์ของประเทศไทยนั้นมีมากมายที่จะต้องเล่าให้ฟัง ท่านผู้ชมครับ นี่แหละครับผมอยากจะย้อนยุคให้นิดนึงว่า ผมได้มีโอกาสได้ไปไหว้ศาลหลักเมืองก็นับว่าเป็นวันที่ผมมีความรู้สึกว่าผมนี่เกิดมาได้มีโอกาสได้มาเห็นสิ่งต่างๆของประเทศไทยนั้น ได้ทำไว้ให้กับพวกเราลูกหลานเหลนทั้งหลาย อยู่ทุกวันนี้มีความสุขฉะนั้นอยากจะให้คนไทย ได้รักกัน สามัคคีกัน และก็ช่วยกันบำรุงรักษาวัฒนธรรม โดยเฉพาะประวัติศาสตร์ต่างๆนั้นควรจะศึกษาให้มาก ฉะนั้นในยุคใหม่ต่างๆที่จะเกิดมาทุกวันนี้ค่อนข้างจะทำให้พวกเรานั้นหลงลืมไป ท้ายที่สุด จนกระทั่งท่านจะเห็นว่า ธรรมชาติเริ่มทำลายเราแล้วครับ เห็นไหมครับ โควิด ใครจะรู้ว่ามันจะเกิดโควิด แต่เราสิครับ ควรจะศึกษาว่าในประวัติศาสตร์ของเรานั้นมีอะไรบ้างวางผมอธิษฐานว่าขอให้แผ่นดินไทยนี้จงแสงสว่างกันต่อไปครับท้ายที่สุดครับท่านผู้ชมครับมาดูละครใครก็ตามแต่ถ้าได้ไปที่นั่นแล้วมีการไปบนบานศาลกล่าวก็มีละครให้ได้ไปไหว้หรือไป แก้บนกันครับติดตามรายการตำนานทันโลกต่อไปครับ